สวัสดีจ้า พี่แจง kusuma in Korea นะจ๊ะ วันนี้อยู่กลางทะเลจ้า กลางทะเลจริงๆนะคะเนี่ยน้ำมันลดเรียบร้อยแล้ว นะคะ กลางทะเลนะคะ กลางทะเลจริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่นนะ เนี่ยเกือบทุ่มกว่าแล้วนะคะ วันนี้คุยเฟื่องเรื่องเกาหลีนะคะ มาจับปูกันค่ะ คือเหนือสิ่งอื่นใดเนาะพี่แจงคิดนะคะว่า ประสบการณ์ที่ดีที่สุดคือเราต้องได้ทดลองด้วยตัวเองด้วยด้วยได้สัมผัสด้วยตัวเองนั่นคือประสบการณ์ที่ดีเดี๋ยวนะวันนี้นะคะพี่แจงก็จะมาการ มาจับปูกันนะคะจับปูทะเลกันนะคะอันนี้น้ำลดเรียบร้อยนะคะอยู่กลางทะเลนะคะสามารถเดินได้เพราะว่าเป็นแผ่นดินมันก็ คือแผ่น ตรงนี้พื้นมันแข็งนะคะเพราะว่ามันสะสมทับถมกันไปด้วยเปลือก หอย หอยนางรมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้ก็มาช่วยกันจับ ลองดูนะคะมาลองเรียนรู้ประสบการณ์กับพี่แจงจ้าโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
มาดูกันวิธีการหาปู ในในในทะเลมีของกินโอ้ ตัว อย่าพ่ออย่าพ่อ ไปไม่ไหว โอ้ตายแล้วนะคะโทษทีโอ้ โอ้ยดีนะยังไม่มีใครเข้ามาดูพี่แจงตกหลุม
นี่หูปลาหมึก
อืม
หูน่ากิน
อ๋อไหนจะจับไหมคะ
มันจับไม่ได้ค่ะ
นะ
มันบ่มีฟ้า
อันนี้รู รูปลาหมึกนะรูปลาหมึกใช่ไหมคะอันนี้คือปลาหมึกอะไรนะ
ปลาหมึกสาย
ปลาหมึกสายนะคะอันนี้ปลาหมึกสายนะคะ แต่มันต้องมีเครื่องมือในการจับนะคะวันนี้วันนี้จะมาจับปูอย่างเดียวค่ะ นะคะ ทุกคนต้องถือมีตะกร้าลากไปข้างหลังนะคะ ลากไปข้างหลังค่ะ ลากไปเรื่อยๆนะคะหารูปูค่ะ ถ้าเจอก็อย่าลืมบอกนะคะแต่ถ้าไม่เจอไปจะระวังตัวเอง เหนื่อย โอ้เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่แจงตกหลุมอากาศค่ะหลุมอากาศหลุมทะเลนะคะ นะคะตอนนี้คือโอ้มันมันเนี่ยค่ะคือมันได้ความสนุกอย่างนี้นะคะเพราะว่า ในทะเลนะคะถ้าถ้าคุณขยันคุณไม่อดนะคะ มันได้ความสนุกได้ความรู้ใหม่ๆนะคะบ้านไม่ได้อยู่ติดทะเลนะคะ เมืองอยู่เมืองไทยก็ไม่ได้ติดทะเลแต่เวลามาทะเลมันมีของกินนะคะ ของสดๆใหม่ๆเลย น่ากินมากนะคะเพราะว่ามันจะสด ของสดๆจากทะเลมันก็จะหวานนะคะ หวานแล้วก็ มันได้ความสดความใหม่นะคะได้ความเรียวความเป็นธรรมชาติเพราะว่าเรา ได้มาจับเองนะคะ ปกติมันก็จะเยอะๆนะคะ มันก็จะเยอะๆแล้วแต่ช่วงโอกาสตอนนี้กำลังน้ำน้ำมันกำลังลดนะคะ ยังไม่ลดเต็มที่นะคะนะคะ น้ำกำลังลดเรื่อยๆนะคะ น้ำทะเลกำลังลดเรื่อยๆนะคะ มองโอ้มันกว่าจะขึ้นก็คง อีกประมาณสี่ห้าทุ่มนู้นนะนะคะ ตอนนี้น้ำจะลดลงเรื่อยๆและลดจนถึงที่สุดนะคะ นี่ค่ะดูจากบริเวณขอบ ติดทะเลทะเลตรงนู้นนะคะ นี่ลงมาเยอะแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ โหล้วงอีกแล้วทางนู้นล้วงอีกแล้ว นะคะ มันก็จะล้วงลงไปนะคะ มีรูของมันนะคะ แล้วก็ล้วงลงไปนะคะ ทะเลนะคะ เราต้องระวังเพราะว่า มันจะเป็นโคลนนะคะ มันจะมีช่วงที่เป็นโคลนแต่ตอนนี้คือมีแต่เอ่อเปลือกเปลือกหอยนางรมนะคะ นี่คือป่าหอยนางรมนะคะ ช่วงนี้เขาไม่กินกันนะคะ อากาศมันร้อนนะคะ ก็จะยังไม่กินกันนะคะ อันนี้เปลือกหอยนางรมสิคะเนี่ยอู้เปลือกเยอะนะคะ ต้องใส่รองเท้าที่ มัน ป้องกันเท้าเรานะคะ ต้องต้องใส่อย่างระวัง ใส่ป้องกันเท้านะคะ อย่าลืม เวลาจะลงทะเลนะคะ พี่แจนก็นี่นะคะ มาได้บรรยากาศนะคะ ได้บรรยากาศวันนี้ก็พามาเที่ยวทะเลกันนะคะ มาจับ อาหารทะเลมาหาอาหารทะเลกินกันนะจ๊ะ เรามาเรียนรู้กันนะคะ เพราะว่า พี่แจงก็ไม่เคยบ้านก็ไม่ได้อยู่ติดทะเลนะคะ น้องเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านติดทะเลนะคะ แต่ก็ หาอาหารทะเลน้องเขาหา หาอาหารทะเลได้ดีมากๆเลยนะคะ มีทุกอย่างนะคะ ถ้าเราต้องการเอ่อ มันมันสามารถที่จะกินได้นะคะมีสาหร่ายทะเล มีกุ้งหอยปูปลานะคะ ที่มัน ในโพรงต่างๆ ตามตามซอกตามดิน เอ่อของ ในทะเลตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเขาก็ต้องดูนะคะ มันก็เป็นประสบการณ์นะคะ มันได้ประสบการณ์แล้วก็มีการวิธีการเรียนรู้การทำมาหากินนะคะ มันก็ได้ความสนุกสนานไปด้วยนะคะ แล้วก็ น้องเขาก็มาเล่าให้ฟังนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีรูอย่างเงี้ยนะคะ น้องเขาก็จะมา พี่แจงก็ตามไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันเนี่ยรูอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้ล้วงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ นี่ค่ะ มันจะมีแต่เปลือกหอย เปลือกหอยนางรมคิดดูสิคะว่าเขากินกันเยอะมาขนาดไหน อันนี้เวลามัน มันตายมันก็จะเป็นซากนะคะ หินทับถมกันมา เป็นหินอัคนีมีแต่หอยทั้งนั้นเลยนะคะ เปลือกหอยนางรมทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ใต้ท้องทะเลนะคะ พี่แจงมาพาเที่ยวใต้ท้องทะเลกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้น้ำมันลดเรียบร้อยแล้ว เรามาเดินดูกันนะคะ ตอนนี้คือว่า มันทับถมกันนะคะ คือเปลือกหอย เปลือกหอยมันทับถมกัน ทับถมมันทำให้เป็นเอ่อพื้นมันแข็ง ทำให้เราสามารถเดิน อันนี้ใต้ท้องทะเลนะคะ ถ้าน้ำขึ้นเนี่ยโหเราลงมาไม่ได้นะคะ ตรงเนี้ยต้องใช้เรือมานะคะ แต่ตอนนี้น้ำมันลดเราสามารถเดิน เดินไปไหนมาไหนได้สบายในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนน้ำขึ้นนะฮะ ตอนนี้เราน้ำลงนะคะ เมื่อกี้พี่แจงมานะน้ำลงแค่นิดเดียวตอนนี้หูวุบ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 ลงไปนู่นแล้วค่ะนู่นนะคะทะเลลงไปเรียบร้อยลงไปไกลมากนะคะ ต้องเดินรีบเดินตามตามทะเลไปนะคะ ตามน้ำทะเลลงไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะไปหาเราจะช้าไม่ได้นะคะ ไม่งั้นมันจะหมดเวลาเดี๋ยวน้ำขึ้นเดี๋ยวเราก็จะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะทีนี้ ดูดูนะคะ เนี่ยเนี่ยในใต้ใต้ท้องทะเลทางนั้นเลยนะคะ น้ำมันลด โอ้ จากฝั่งนะคะ มองจากฝั่งมาถึงนี่โอ้โหหลายกินเป็นกิโลแล้วนะคะ กิโลสองกิโลแล้วนะคะ นั่นจากฝั่งนะคะ จุดมาถึงจุดที่พี่แจงยืนนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆไปถึงนู้นแล้วนะคะ มาด้วยกันนั่นค่ะ ก็กำลังหา นะคะ หาปูนะคะมันก็ไหมคะ โอ้อันนั้นเป็น เป็นหลักเอ่อของการเลี้ยงหอย เลี้ยงหอยนางรมนะคะ เพราะว่าที่นี่แถวนี้นะคะ เลี้ยงในทะเลนะคะ ก็จะทำเป็นหลักให้หอยมันจับยึดนะคะ ทีนี้ ตรงนี้มันก็เพราะว่าตรงนี้โดยธรรมชาติมันจะมีพวกหอยนางรมเยอะอยู่แล้วนะคะ หอยนางรมพวกนี้นะคะมีเปลือกหอยนางรมทั้งนั้นเลยนะคะ มันเยอะอยู่แล้ว ทีนี้เขาก็เลยทำเป็นหลักให้มันไม่ต้องไปตรงไหนให้มันเป็นยึดเห็นไหมคะมันจะมีหลักหอยนางรมทั้งนั้นเลยนะคะนั่นนะ เลี้ยงหอยนางรมโดยธรรมชาตินะคะ ก็จะเอาเชื้อเอาหอยไป เอาไปห้อยนะคะเอาไปห้อยแล้วทีนี้มันก็จะเป็น เอ่อหอยนางรมก็จะจับกัน เวลาช่วงเอ่อหน้าหนาวนะคะก็จะกินหอยนางรมกันนะคะ อูแบบกินกันสดๆนะคะแล้วก็จะเยอะมากๆแล้วก็จะหวานหวานจริงๆถ้าหอยนางรมสดๆนะคะขึ้นจากทะเลแกะปุ๊บแล้วก็กินปั๊บอะไรอย่างนี้นะคะอร่อยจริงๆนะคะอยากให้ทุกคนทดลองนะคะไม่ได้ต้องเอ่อเพราะว่าที่นี่เขาชอบแกะหอยสดๆขายกันนะคะ ใครต้องการเท่าไหร่เขาก็จะแกะให้ทันทีเลยอะไรเงี้ย แกะกันให้เห็นสดๆเลยนะคะ มากับความเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะวันนี้ เกาะกลางทะเลนะคะตรงนู้นเกาะกลางทะเลนะคะตอนนี้น้ำลดลงเยอะมากนะคะเราต้องวิ่งตาม ต้องตามน้ำให้ทันนะคะไม่งั้นน้ำมันจะขึ้น ต้องต้องทำให้เร็วนะคะ พี่แจงเดินเดินตามไม่ทันนะคะเดินตามไม่ไหวนะคะเพราะว่า ต้องใช้ความเร็วแล้วก็ความแข็งแรงของต้นขาคนที่เดินเป็นประจำนะคะ เดินกันเป็นประจำมันทำให้ขาแข็งแรงนะคะเพราะว่าที่นี่มันก็จะมีทั้งถ้าโดนเดินไม่ดีก็อาจจะเจอ เอ่อโคลนดูดนะคะ ต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาก็จะมีความชำนาญถ้าเดินบ่อยๆใช่ไหมคะ ก็จะเดินไปในที่ที่มันพื้นมันแข็งๆนะคะ พี่แจงตอนอันนี้คือมารอบที่สองหรือที่ที่สามมั้งคะสามสี่ครั้งนี่แหละค่ะ ก็ยังไม่เคยได้จับเองด้วยตัวเองก็แค่มาชื่นชมนะคะ มาชมความเป็นธรรมชาติในใต้ท้องทะเลนะคะ เพิ่งมาเห็นก็เราก็มีความตื่นตาตื่นใจนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้เจอได้รับรู้ด้วย พี่แจงก็เลยอยากมาแชร์นะคะ ที่นี่ที่ทะเลเกาหลีนะคะ ตอนนี้น้ำลดกำลังเก็บปูทะเลกันค่ะนะคะ ถ้ามีการก้มๆนี่แสดงว่านะคะ ก็คือเห็นรูปูเรียบร้อยแล้วก็ล้วงกันนะคะ อืมนี่นะคะ โอ้ มันก็ได้ ได้บรรยากาศจริงๆนะคะ คือแค่มาเห็นตรงนี้พี่แจงก็มีความรู้สึกว่าเออมันได้เอ่อได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้สัมผัสจริงๆเออมันมีแบบนี้เนาะตั้งแต่เรา เกิดมาเราก็ยังไม่เคย ได้ไปสัมผัส <laughs> ในทะเล ในสำหรับพี่แจงนะคะยังไม่ไม่ได้สัมผัสในใต้ท้องทะเลที่เวลาน้ำลดแล้วเรามาเดินตามน้ำมันไหลลงสู่ทะเล น้ำมันลดลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยตามเวลาของเขานะคะก็ เราก็เพิ่งจะมาเห็นกับตานะคะ เพิ่งมาเห็นกับตานะคะ มันก็เลยโอ้โห ได้ประสบการณ์จริงๆนะคะ ปูสดสด 여보 한번 마지막 좀 보여주 주시겠어요? 한번 보여주세요. 마지막으로 어? 거의 다 됐어요. 지금 좀 보여줘요. 보여주세요. 보여줘. จับปูค่ะ จับปูนี่สามีนะ어디 있어 นี่มันมีรูของมันนะคะ 어디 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 보여줘 นี่ค่ะนี่ค่ะเนี่ยยังไม่ได้ล้างนะคะเนี่ยยังไม่ได้ล้าง นี่แหละค่ะยังไม่ล้างเนี่ยค่ะปูน้องโมค่ะไป 당신 많이 잡았어?
몰라, 열세 마리.
ฮะ
열세 마리.
마라 두 마리 다.
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ หมดแรงแล้วใช่ไหมคะ <laughs> เดินนานแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้มานานก็เลยแบบว่าขาไม่มีแรง โอ้น้อยก็เอาเล็กก็เอายังไงออกมาแล้ว กำลังล้วงอยู่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันโอ้นี่นี่นี่มาแล้วค่ะเดี๋ยว
เอาหยิบเอา
โอ้ โอ้ โอ้นี่มาแล้ว
ระวังมือเด้อ
โอ้เข้าไปอีกแล้ว โอ้นี่
ใส่
นี่นี่มาแล้วค่ะ
แค่นี้
โอเคนี่เห็นไหมเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยแหละค่ะเนี่ย ปูอย่างนี้แหละค่ะ
오, 많이 잡았다 지금 엄청.
운절이도 운절이 나 구멍에서 한 두 마리 튀어나가 버려.
음. เอาโอเคนะคะเยอะมากสองชั่วโมงผ่านไปนะเจ้าเนี่ย
โอเค วันนี้พี่แจงก็จะพอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วเราค่อยเจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะรักทุกท่านรักทุกคนนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะคะรักทุกท่านรักทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่แจงค่อยจะคุยเฟื่องเรื่องต่อไปอีกเหมือนเดิมนะคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีจ้า